เอาละจิมมี่เรามาพักผ่อนกันหน่อยหลังจากที่เราบุกป่าฝ่าดงไปตะลุยด่านหลายๆด่านมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเขากันนะจิมมี่นะตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลยลูกมันจะเป็นทางตรงโง่ๆที่แบบว่าคนโง่ๆอย่างเรานั้นนะกำลังจะปั่นไปนะฮะเฮ้ยมันไม่มีจริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันจะไม่มีจริงๆเหรอ พ่อแค่พูดเล่นแต่นะแต่พ่อก็ไม่ได้คิดว่ามันจะโง่จริงไม่มีอะไรเลยมันง่ายเกินไปใช่ไหมอุ้ยดูด้านขวาดิเขาสวยมากเป็นด่านที่ชิลที่สุดแหละชิลโคตรๆเลยตั้งแต่เล่นมา checkpoint ตรงนี้ โอเคชิลแบบ สุดๆเลยชิลแบบชิลมากชิลแบบโคตรๆไปไปไปเลยลูกพ่อรีบไปก่อนที่เราจะเป็นมัมมี่เอาละเบล เราต้องรีบไปใหม่นะลูกนะมันยิงมาพรุนเลยเมื่อกี้พ่อพูดผิดว่าจะเป็นมัมมี่แต่เราจะกลายเป็นเม่นไปแล้วลูกผ่านมาได้ด้วยดีนะฮะโอเคไม่น่ามีอะไรเลยนะกับดักมีคิดปติ๋วนิดเดียวเองเหรอเฮ้ยมันเป็นด่านที่ชิวจริงๆแหละเพราะว่านะทางมันโล่งซะเหลือเกินโอ้โห นี่คิดว่านี่เป็นเกม tower defense หรือไงกันฐานเหรอหรือไงฮะโอ้โห โอ้โหโอ้ซิกแซกอะซิกแซกซิกแซกลูกซิกแซกซิกแซกซิกแซกเลย ไหนใครบอกมันชิววะเนี่ยเฮ้ยเห็นธนูที่มันเรียงกันด้านหน้าไหมเราต้องใช้วิชาที่เรา ซ้อมกันมาซิกแซกเอาไว้ซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกเรือโทษทีมันเข้าร่องตูดพอดี โอ้ยจัก ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอก ไม่มีทางที่จะโดนได้เพราะว่า ตายก่อน ยังไม่ถึงชุดที่สองเลยตายแล้วมันต้องมีทางลัดสักทางไหมเราปีนตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าเราปีนตรงนี้ขึ้นไปได้ไหมปีนไม่ได้ล่ะไอเราก็อยากจะขี้โกงเกมเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้โอเคมันจุบจับจุบจับแล้วอ่ะเรายังไม่ถึงไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยวนวนวนชิดในไว้ชิดในไว้ไม่โดนแน่นอนชิดในไว้แล้วก็ซิกแซกซิกแซกโอ้ด้านหลังยิงมาเพียวโลโอ้โห โอ้โห มาแล้วชิดในเหมือนเดิมชิดในขออนุญาตชิดในขออนุญาตชิดในชิดในชิดในแล้วในอีกในอีกในแบบในเลยในแล้วยกล้อล็อกหลบด้วยนิดนึงนิดนึงล็อกหลบล็อกหลบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บโป๊ะโป๊ะโป๊ะจิบปั๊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 บโป๊ะโป๊ะ การที่จะมาเที่ยวพักผ่อนในรอบหนึ่งเนี่ยมันช่างลำบากจริงๆเลยมันไม่ง่ายเลยนะจิมมี่ โอเคโอเคสุดเดิมสุดเดิมเข้าวงใน วงในวงในอาจจะป้าป้าโป๊ะจะโป๊ะโป๊ะป้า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 โป๊ะป้าป้าโป๊ะเอาขวาหน่อยเอาขวาหน่อยเข้าเรือ อยากจะปีนขอบมากเลยทางมันทรหดเกินใครมันจะไปผ่านล็อกหลบปั๊บปั๊บมันต้องมีปืนใหญ่มาใช่ไหม ตอนนี้วงในเรารู้แล้วเรารู้เหลี่ยมแล้วแต่ขนาดรู้เหลี่ยมนี่ยังแบบเข้าที่ซอกเอวเข้าที่เกลือ ลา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 เอ้าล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 า ลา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 อัพ อัพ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  เออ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 เอาเข้าไปเออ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 เอาให้หนักเออนั่นแหละอยากรู้เหมือนกันว่าตัวก็จะเป็นยังไงเออ เลิก เอาละในเมื่อจอนกับจิมมี่นั้นถอดใจไปแล้วเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ <laughs> รับช่วงต่อเปรโดเดลิเวอรี่เรามาดูกันว่าไอ้แก๊งนี้เนี่ยมันจะผ่านไอ้ดงธนูยักษ์ไปได้หรือเปล่า โอเคครับไปครับผมอุ้ยมันเร็วนะผมว่าน่าจะรอดอยู่นะรอดแน่นอนฮะเริ่มแรกนี่มันจะชิวๆนิดนึงเย้ย ยังไม่ถึงธนูเลยเพื่อน ยังไม่ถึงหน้าไม้เลยตายกันซะละอาจจะยังไม่ถึงหน้าไม้เลยรถติดซะแล้ว เราต้องค่อยๆไปนะ การที่เราจะผ่านด่านด่านหนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลยนะเอาละมีหนึ่งมีสองต้องเบาๆนิดนึงนะมันเหมือนรถเราเร็วแหละแต่ว่าเหมือนด่านมันบังคับให้เราช้านะมันเราต้องค่อยๆตอดมาแล้วมาแล้วหน้าไม้มาแล้วหน้าไม้มาแล้วหน้าไม้มาแล้วอุ้ยไม่โดนไม่โดนสักดอกไม่โดนสักดอกสบายสบายมากลูกอีออกมาเล่นตั้งนานและไม่เหมาะสำหรับพ่อลูกจริงๆ โอเค checkpoint นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงดงนี่แหละตรงดงนี่แหละไอ้ตรงดงนี่แหละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมีหนึ่งมีสองก่อนดีๆมีหนึ่งมีสองก่อนดีๆเออหูผ่านอย่างง่ายดาย แม่สบายจะจัดและตรงนี้ขึ้นมา เอาล่ะจิมมี่ด่านนี้มีชื่อว่าบ้านต้นไม้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ยอ๋อรู้สึกว่าจะอยู่ในบ้านนี่ไงทางไปเจอละเลี้ยวซ้ายใช่ไหมแล้วก็มี checkpoint ติดอะไรวะเนี่ย มี checkpoint ด้วย ด่านนี้ไม่ได้ยากนะดูแล้วรู้สึกว่าจะให้เราวนหาทางออกเฉยๆหรือเปล่านะแต่ว่าเกาะแน่นๆนะลูกนะเราจะประมาทไม่ได้เพราะว่าเราประมาทมาหลายด่านและแต่ละด่านนี้โหดๆทั้งนั้นเลย โอเคครับมาทางนี้เรา checkpoint ก่อนละกัน แล้วก็ลงไปนะครับแค่ตามลูกศรเลยวะเนี่ยมีลูกศรชี้แบบนี้ก็ดีหน่อยคือชี้มาทางนี้แต่ว่าทางไปมันอยู่ทางไหน ลุงพอจะรู้ทางไปไหมครับ น่าจะมาทางลุงนี่แหละ ติดอะไรวะเนี่ยโอเคขอบคุณที่บอกทางนะลุงนะเหมือนบอกเหมือนไม่ได้บอกแต่ว่าผมอยู่นี่แหละตายเฉยเลยแล้วไปทางไหนวะเนี่ยนี่ไม่น่าจะใช่ทางที่ลุงยืนแน่ๆเราต้องไปทางนี้โอเคนี่ไงทางไปโถเอ้ย ลุงพยายามจะบอกเราว่าอย่ามาทางนั้นนะ ตามลูกศรไหมฮะมันมองไม่เห็นเลยอะด่านมันแคบมากแล้วก็เลี้ยวขวานะครับมีคนอยู่แสดงว่าไม่ใช่ทางไปนี่ไงครับมี checkpoint เรา ชิวจัดแล้วก็เหมือนจะเป็นทางไปนะตรงนี้เลี้ยวซ้ายหรือเปล่าเอ่ยนี่ไงลูกศรโอเค วนอยู่ที่เดิมนี่แหละแล้วเราก็มาทางออกนะครับ แล้วก็ checkpoint นะครับผมเย้ยมันเป็นเหวปะเนี่ยโอ้โหมีร่องด้วยต้องระวังนะฮะแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย อึ๊บอะชุบ ติดมันขึ้นไม่ได้อ่ะเอา เดี๋ยวต้องดันกำแพงออกดันกำแพงออกแล้วกำแพงล้มมาทับลูกจะ ลูกหายไปแล้ว เฮ้ยโอ้แล้วขาเป็นอะไรวะเนี่ยขาเป็นอะไร <laughs> โอเคครับเราต้องลง คางแทบหักเลย รู้สึกว่ามันให้เราลงไปในรูนะจิมมี่เฮ้โอเคเกาะแน่นๆนะลูก ลงมาในรูแล้วก็เก็บ checkpoint แล้วไปทางไหนต่อรูนี่อีกอะรูนี้รูเดิมเพิ่มเติมคือโอ้โหมันมีเหวด้านหน้ามันมีเหวด้านหน้าเหวจริงด้วย โอเค อ้าวทำไมมาเริ่มตรงนี้วะเนี่ยหรือว่าเรา checkpoint โดยที่ไม่รู้ตัวอีกแล้ววะเนี่ยโอเคครับเอาละอาชิบปึ๊บปั๊บแล้วก็อาชิบปึ๊บปั๊บตรงนี้ checkpoint นะฮะ แล้วก็เย้ย มันไม่เท่ากันนี่หว่ามันยาว มันวาง แค่ชนก็ตายแล้วเหรอวะเนี่ยทำไมเราอ่อนแอกันจังวะจิมมี่เฮ้โอเคครับ แล้วก็เก็บเช็คเก็บเก็บเก็บเช็คเก็บเก็บ เก็บ checkpoint ไม่ได้เลยโอเคเราต้องไปทางซ้ายดิ เอาไปทางขวามันก็ตกสิเอาละยายเยอะ เมื่อกี้ไม้มันหลอกนี่หว่าเพราะฉะนั้นเราห้าม เหยียบไม้โอเคไม้มันหลอกเรานั่น มันมีไม้เหลี่ยม ไม้เหลี่ยมแล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยขึ้นด้านบนเหรอน่าจะใช่นะมันเป็นทางขึ้นนะโอเคครับมาด้านบนไม้เหลี่ยมอีกวะเนี่ย นึกว่ามันจะหล่น โอเคครับไม่หล่นนะไม่หล่นชัวร์นะ ไม่หล่นแน่นะ โอเคครับเช็คว้า ผมก็ว่าผมขับดีแล้วนะ มัวแต่ดูด้านหน้าฮะไม่ดูด้านข้างเลยว่ามันเป็นเหวโอเคครับ แล้วก็ checkpoint ไปไหนต่อวนซ้ายแล้วกันนะวนขวานี่มันมีหญ้าบังอยู่ รู้สึกว่าเราจะวนรอบๆต้นไม้เลยนะเนี่ยใช่ไหมจิมมี่วิวมันดีจริงๆเลยดูด้านซ้ายมือเราสิภูเขาเต็มไปหมดเลยแฮะโอเควนกลับมาปั๊บเก็บ checkpoint ไม่ยากไม่ยากชิวๆอาจจะวนไปวนมานิดนึงเย้ยมันจะยากตอนลงรูนี่แหละลงรูนี่แหละแล้วก็วนมา checkpoint เหมือนเดิมฮะแล้วก็ลงรูเหมือนเดิมโอเคโอเคเดี๋ยวร่วงจับดีๆลูกนี่ ตรงนี้โอ้เป็นตะแกรงด้วยแม่มีหลุมมีบ่อเหลี่ยมจัดๆแต่ มันจะตายเพราะมันมองไม่เห็นนี่แหละใช่มันมองไม่เห็นเลยเวลาแบบหัวติดเนี่ยโอ้แล้วมาเริ่มตรงนี้ด้วยเราต้องเอาตัวมุดลงมานะฮะมุดลงมาเก็บ checkpoint แล้วก็ลงมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตรายตรงนี้อันตรายนะครับแล้วก็วนมาครับตรงนี้แหละเราแจกเราต้องรีบปั่นนิดนึงนะต้อง landing ดีๆแล้วก็โดดไปเลย checkpoint แล้วไปทางไหนวะเนี่ย นี่เหรอทางลงน่าจะใช่ทางลงนะจิมมี่นะ โอ้มันเป็นทางวงกลมมันเป็นทางวนแฮะ เราไปแบบชิวๆชิวเละจะอ้วก <laughs> เย้ยเล็บ มันช้าไม่ได้ มันช้าไม่ได้เลยจิมมี่ทางมันชัน มีเบรกไหมเราเบรกไปด้วยดีกว่าอะจึกอะจึกอะจึกเราต้องค่อยๆเบรกอะจึกโอเคครับ เบรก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  <laughs> เหมือนจะเป็นทางง่ายๆที่มันไม่ง่ายเลย โอเคถอยก่อนนะวนมาก่อนแล้วกันอะจืบปึ๊บปั๊บวนมา แล้วก็ วนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเบรกเบรกเบรกด้วยเบรกด้วยเบรกเบรกเบรกเยอะอย่าสะกิดบ่อยดิ นั่งดีๆเดี๋ยวพี่อย่าเวียงไปเวียงมาอย่าเวียงไปอย่าเวียงมาอย่าเวียงไปเวียงมาเมื่อไหร่มันจะถึงมาดูเย้ยเย้ยมันเหมือนจะ โดดลงไปเลยได้ไหมคุณหยิดค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆค่อยแบบค่อยค่อยค่อยมากๆค่อยเป็นไผ่ ค่อยโอ้โห สีข้างถลอกหมดแล้วลูกเอ้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อาจจะมาไกลแล้วนะมาไกลแล้วนะมันเหมือนมันจะง่ายแต่มันก็ยากแต่มันก็ต้องใช้ความสามารถและประสบการณ์ในการลงนิดหนึ่งนะจิมมี่นะเอาค่อยๆกระต้อนกระต้อนลงไป ถึงสักทีแล้วก็เราก็ไปเส้นชัยได้เลยไม่มีอะไรใช่ไหมมันโล่งแปลกๆ yes
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I'm crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้